สวัสดีค่ะพี่ก็จะมาทำ quest The Hunt นะทุกคน วิธีทำก็คือ บางคนก็อาจจะได้ quest ขึ้นมาตรงนี้เลย ตรงนี้ทุกคน ตรงบนมุมซ้ายนะข้างๆปุ่มสัญลักษณ์ Roblox นะทุกคน บางคนอาจไม่ขึ้น ก็ต้องมารับ quest เองนะทุกคน มารับ quest ได้ที่เกาะมูสวูดนะทุกคน มาคุยกับตัวนี้นะอืมถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่า quest การล่าสัตว์ The Hunt Quest นะทุกคน โอเค แล้วเราก็เดินไปคุยกับตัวนี้นะ ลิงโก ฉันมีความฝันไกลออกจากไปสุดๆเออมีโทจีนไปแกมันจะโอ้ยใครจะไปอ่านทันเอ้ยฉันช่วยอย่างไร อืม ก็จะให้เราไปทำมันนั้น <laughs> มันนั้นแล้วทำมันนั้น ตอนนี้เราก็ได้รับ quest การล่าสัตว์สัตว์มา ก็คือจับปลาสิบตัว ตกปลาสิบตัวก่อนนะทุกคน อ๋อตัวที่หนึ่งได้เหยื่อ โอ้ตัวที่สองได้ลังไม่ต่างกันเลย สองแล้วทุกคน สามแล้วทุกคน นี่ตัวที่สี่ ห้า หก เจ็ด เมื่อกี้แปดใช่ไหมทุกคนอันนี้น่าจะเก้า ใช่ ตัวที่สี่ อ๋อ ครบแล้วทุกคนแล้วก็เปิดกล่องเหยื่อสองกล่องกี่บาททุกคนร้อยยี่สิบ ตรงนี้เลยนะทุกคนร้อยยี่สิบบาท หนึ่ง สอง เปิดให้หมดเลย โอเค ต่อไปก็คือคุยกับกระต่ายอีเตอร์บนเกาะซันสโตนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไปเบิกเรือนี้เลย เรือนี้พี่ชอบมากเลยทุกคน นี่เป็นเรือหม้อทองคำนะทุกคน ตึ้งเรียบร้อย เรือซิ่งไปหน่อยทุกคน พี่ชอบเรือลำนี้ นั่งได้คนเดียว ให้ ขึ้นปีนบันไดขึ้นมา มาหากระต่ายอีเตอร์นะทุกคน ตัวนี้ อีเตอร์ ขอคุยด้วยหน่อยนะ เฮ้ ต้องการอะไรหรอ ของขวัญหินดวงอาทิตย์แน่นอน แล้วก็ช็อกซีนมาอืมอุ้ยหล่นลงมาทับหัวเกือบหน่อยอุ้ยอะไรอะเมื่อกี้เป็นเหรียญ The Hunt ใช่ไหมทุกคน นี่ไงทุกคน ของขวัญซันสโตน นี่มันคือรูปอะไรคนมองจะพอจะมองออกไหม พี่มองเป็นแมลงเต่าทอง จริงๆมันคือปลาหมึก มันคือรูปปลาหมึก แต่พี่จะเรียกว่ารูปแมลงเต่าทอง ขอบคุณที่ให้ฉันนะกระต่ายโอ้ยฉากคาสิ มีอะไรอีก มีอะไรขึ้น ต้องการอะไร <laughs> คุณได้ของอีก ไม่ว่าจะได้อีกนะ เราก็เซฟไว้เลยอันนี้ แล้ว quest เสร็จยัง quest เสร็จแล้วกลับไปกันทุกคน สวัสดีจ้าเรีย นั่งด้วยนะ เรียบร้อย นั่งด้วย นั่งด้วยนะ มันอุ้ยอะไรอะมี ไปส่ง quest ก่อนทุกคนไปส่ง quest ก่อน อืมปึ้งเรียบร้อย โอเคทุกคนเราก็จะมาส่ง quest นะ กับตัวเดิมเลย เออใช่ ผู้ชายจักรวาลสอดคล้องกัน เออต่อมาเลยดิ อันแรกเลยอ่า เฮ้ย เราได้รับ The Hunt เลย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 เมื่อกี้เราเอาแมลงเต่าทองไปให้เขา แล้วเราก็ได้เป็น เงินไข่ถ้วยรางวัลบ๊อบเบอร์ save save ไว้ทุกคน นี่อวดค่ะอวดอวดอวด อ้ายสวยไหมทุกคน สองพันยี่สิบห้า โปรดติดตามข้าวปั้นเยอะๆนะ โอเค quest นี้ก็ยังไม่หมดนะทุกคนสามารถมาทำได้ เหลือประมาณ สามวันสองชั่วโมงหกนาที เช้าตรู่แล้วสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย